สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานสงฆ์ในพิธีซึ่งทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยทศพิธราชธรรม ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรดำเนินการปั้นต้นแบบพระบรมรูปหล่อด้วยโลหะสำริดขนาด เจ็ดเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรหรือสี่เท่าครึ่งของพระองค์จริง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หันพระพักตร์ไปยังพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต ประดิษฐานเหนือแท่นหินอ่อนทรงแปดเหลี่ยมตามอย่างคติของพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์ อันเป็นสัญลักษณ์เบื้องแรกแห่งการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสื่อความหมายว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระบรมเดชานุภาพมีผู้แทนของปวงชนในแผ่นดินทั่วทั้งแปดทิศต่างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแผ่นดินด้วยความจงรักภักดี มีอักษรพระปรมาภิไธยภปรประดิษฐานด้านหน้าของแท่นพร้อมประดับแผ่นจารึกหล่อด้วยโลหะสำริดทั้งแปดทิศ ซึ่งได้จารึกพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบด้วยพระราชประวัติพระราชาผู้ทรงธรรมกลางใจราชปราชญ์ของแผ่นดินพระภูมินทร์บริบาลนวมินทร์โลกกล่าวขานสืบสานรักษาและต่อยอดและพระบรมราชสดุดี และมีแท่นหินอ่อนพร้อมผ่านพุ่มประดับเป็นเครื่องสักการะประกอบทั้งสี่ทิศ รวมความสูงจากฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ สิบเก้าจุดสี่ห้า เมตรสามารถมองเห็นได้จากทุกมุมนับเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยานเฉลิมพระเกียรติซึ่งเปรียบดั่งศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า อุทยานเฉลิมพระเกียรติสร้างขึ้นบนที่ดินเดิมคือสนามม้านางเลิ้งที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเพื่อให้เป็นสวนสาธารณะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ ออกแบบภูมิสถาปัตย์ตามแบบอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำซึ่งเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบสวนสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของมนุษย์กับธรรมชาติการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ทั้งยังออกแบบให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงแห่งใหม่ เป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมสำหรับเด็กเยาวชนและประชาชน นอกจากนี้ยังมีเส้นทางเดินวิ่งทางปั่นจักรยานสนามออกกำลังกายกลางแจ้งลานกิจกรรมและนันทนาการซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงตั้งพระราชหฤทัยให้เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ที่เสริมสร้างคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จซึ่งต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หน่วยงานราชการต่างๆวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ก่อนที่จะปิดเพื่อปรับภูมิทัศน์ของอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้เสร็จสมบูรณ์เพื่อให้สมพระเกียรติและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎรต่อไป เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่เก้าพระพุทธมหาราชชปริวัติพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นจงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย พระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพพระประดลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรม ทรงศีลพระเทพปฏิภาณกวีรองเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรสิบแปดไตรเที่ยวแรก พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับประกรณ์พระอัฐิและพระอัฐิ ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา แล้วทรงทอดผ้าไตรเที่ยวละสิบแปดรูปพระสงฆ์สดับประกรณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นับแต่เสด็จขึ้นครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงจัดตั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลายพันโครงการขึ้นทั่วประเทศเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีรายได้ที่มั่นคง